คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เปิดร้านอาหารเล็กๆร้านสตรีทฟู้ดร้านอาหารประจำหน้าหมู่บ้าน แล้วรู้สึกว่าพอเปิดไปสักระยะหนึ่งมันรู้สึกเหมือนจะเจ๊ง ไม่เจ๊งแหละไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เป็นร้านของคุณเองหรือแม้กระทั่งได้รับแบรนด์ดังๆมา แต่พอมาถึงตัวคุณแล้ว ขายไม่ดีอะนะคะ วันนี้ว่าเฟิร์นให้ทั้งหมด ห้า ข้อ เอาไปปรับปรุงกับร้านของคุณดูว่าถ้าใช้ ห้า ข้อนี้จะไปต่อได้ไหมนะคะโอเคข้อแรกของคุณนะคะทำการตลาดคุณจะต้องทำการตลาด ผ่านโซเชียลมีเดียโดยการทำคอนเทนต์ ไลฟ์สดบ้าง ทำคลิปบ้างนะคะ ที่สำคัญร้านอาหารมันจะต้องทำภาพ ภาพต้องสวย ก็เหมือนคนที่จะอ่านหนังสืออะแต่ปกหนังสืออะมันไม่สวย เนื้อหาข้างในโคตรเจ๋งเลยอะ แต่ปกไม่สวยไม่ดึงดูดเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณทำร้านอาหารแล้ว ร้านของคุณเนี่ยไม่มีภาพสวยๆลงโชว์แล้วเขาจะไปชิมได้ยังไงนะคะอันเดียวกันนะข้อสองคุณจะต้อง ส่งเสริมการขายในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการ upselling cross selling หรือแม้กระทั่งทำการส่งเสริมการขาย เช่นซื้อสิบฟรีหนึ่งหรือสะสมแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วบัตรสมาชิกเข้าไปนะคะนี่วิธีการทำส่งเสริมการขายให้กับลูกค้า แล้วก็สามนะคะทำการ relationship กับลูกค้า ลูกค้ามาที่ร้านของคุณ ไม่ได้สนใจลูกค้าเลย สนใจแต่เรื่องของตัวเองเล่นโทรศัพท์ ไม่ได้ถามว่าเขาต้องการที่จะซื้ออะไรนะคะ เหมือนคุณไปซื้อของสักร้านหนึ่งเนี่ย คุณก็อุ๊ย อาหารนี้อร่อยอะ่ะ แต่ แม่ค้าไม่โออ่ะ เหมือนกันนะคะ โอเค ข้อที่สี่คุณจะต้องปิดเปิดเป็นเวลา วันจันทร์ก็วันจันทร์อังคารก็อังคารเสาร์อาทิตย์ก็เสาร์อาทิตย์นะคะ คุณอย่าปิด วันนี้ฉันรู้สึกไม่อยากทำฉันง่วง ฉันเมา ฉันถูกหวย ฉันไม่เปิด เตรียมตัวเจ๊ง ถ้าคุณยังทำแบบนี้ตลอดนะคะ และข้อห้าข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าของร้านอาหาร คุณจะต้อง คอยและก็รอความสำเร็จ มันรอไม่ได้หรอก ขายไปสองอาทิตย์แล้ว มันต้องมีค่าจ่ายค่ากินค่าอย่าง มันรอไม่ได้หรอก ถ้าคุณทำตามทั้งหมดสี่ข้อนี้ ข้อที่ห้า คุณคอยได้แน่นอน อย่าลืมนะ ร้านอาหารเป็นน้ำซึมบ่อทราย ไม่ใช่ว่าคุณทำปุ๊บ คุณจะ รวยเร็วขึ้น คุณต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยนะคะ ที่สำคัญคุณต้องมีวินัยในการปิดเปิดด้วยนะ นำทั้งหมดห้าข้อนี้ไปปรับปรุงกับร้านอาหารของคุณนะคะ จะได้ไม่ต้องเจ๊งไง ด้วยรักบะเฟิร์นผัดไทยหอยทอดเลียจาน บ๊ายบายค่ะ